พระพุทธองค์ที่มีอยู่ในจิตใจก็หมายความว่า มีอยู่ข้างกลางหัวใจนี้ อันนี้คือหัวใจของเรานะคะ แต่จะมีสภาวะจิตที่เป็นพลังงานอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหัวใจ หัวใจนี่คือรูปธรรมที่ก่อเกิดบนโลกอะค่ะ เหมือนกับว่าพลังงานรวมจนอัดแน่นกลายเป็นหัวใจ แต่จะมีพลังงานละเอียดในมิติต่างๆที่แยกออกมาเป็นสภาวะจิต สภาวะจิตก็จะมีแรงกระเพื่อมกระพริบ คล้ายๆกับกระพริบที่ถี่กว่า เพราะว่าพลังงานเนี่ยจะจับรู้ได้กว้างขวางรวมกับทั้งโลกทั้งจักรวาลได้เลยในสภาวะจิตเนี่ยค่ะ แต่หัวใจเนี่ยเราจะรับรู้แค่การทำงานในระบบของร่างกาย ก็คือมันจะมีฝั่งของความเป็นตัวตนอัดแน่นเหมือนกับว่า วัตถุที่เราเห็นเนี่ยค่ะมีความอัดแน่น แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นอากาศ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกคลื่น ทั้งคลื่นวิทยุและคลื่นต่างๆอะค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะจะเป็นสภาวะจิตที่จับรู้พวกคลื่นเหล่านั้นในความถี่ต่างๆไปได้ด้วย แล้วที่ว่าพระพุทธองค์มีอยู่ในหัวใจจิตใจของเราก็คือว่า ตามคลื่นความถี่อะค่ะ เขาก็จะแบบเรียงตัวมั่วๆใช่ไหม แต่ว่าพอเวลาเรามีสมาธิอะค่ะ คลื่นก็จะรวมกันเข้ามาเป็นคล้ายๆกับหมุนวนหมุนวนหมุนวนอยู่รอบๆเราเนี่ยค่ะ คลื่นจะเรียงตัวสวยขึ้นในสภาวะจิตที่สงบ ลองวิ่งออกกำลังกายแล้วจับความรู้สึกอยู่ที่ร่างกายไปนานๆค่ะ แล้วทีนี้พอเรามองอากาศอะค่ะ เราจะเห็น การหมุนวนแบบเนี้ยข้างหน้าสายตาเราที่มองออกไปได้เลย มันจะเหมือนการมองออกไปด้วยด้วยตาตา แต่ว่าจริงๆมันจะไม่ใช่ตา เพราะว่ามันจะมองได้ละเอียดในระดับที่คล้ายๆกับตาที่สามมองออกไปอะค่ะ มันจะเป็นพลังงานความถี่อีกระดับหนึ่งที่ใช้สายตามองเห็นปกติไม่ได้ค่ะ แต่พอเรามองด้วยความรู้สึกอะค่ะ เบาๆสบายๆ มันก็จะกลายเป็นเห็นความละเอียดนี้ แล้วความละเอียดเนี้ยค่ะ เวลาเราหายใจสบายๆ แล้วรวมสติปัฏฐานเข้ามาไว้ที่ตัวก็คือกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อม บางคนก็กำหนดสามจุดไว้ก่อน สามจุดตรงนี้ค่ะ หน้าผาก หัวไหล่สอง แล้วพอรู้ตัวทั่วพร้อมสักพักหนึ่ง กำหนดสามจุดสักพักหนึ่งอะค่ะ มันจะรวมเข้ามาอยู่ตรงกลาง แล้วค่อยๆจับรู้คลื่นของหัวใจเชื่อมต่อกับคลื่นจิตได้ คลื่นจิตเนี่ยมันจะเป็นแรงกระพริบเบาๆ ทีนี้ถ้าใครจับรู้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่านิ่งๆรับรู้ไปสักพักก็จะเห็นแรงกระพริบเนี่ยค่อยๆดับลง แต่อันเนี้ยก็คือแสดงให้เห็นตัวตนของจิตก่อนนะคะ แต่ว่าพอมันดับลงแล้วถ้าเราไม่ยึดต่อตัวตนหรืออะไรก็ตาม พอมันค่อยๆคลายไปเรื่อยๆ มันจะเรียนรู้ธรรมชาติออกไปด้วยความรู้สึกใหม่ที่เบาสบาย แล้วก็เชื่อมต่อธรรมชาติได้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรายึดว่าสิ่งนี้ที่เห็นเป็นตัวตน แสงที่เห็นมัน คงอยู่กับเราตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้รู้แค่แสงนั้น แล้วก็นั่งสมาธิกี่ทีก็จะเห็นแต่แสงสีทองอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าพอปลดล็อกแสงสีทองแล้ว การปลดล็อกก็คือนิ่งๆนั่งดูแล้วก็ดูความมีสีทอง แล้วก็ค่อยๆดูให้นานพอค่ะ เขาก็จะค่อยๆหายไป จากสีทองก็ค่อยๆหายจนกลายเป็นไม่มีอะไร แล้วพอเราเห็นความไม่มีอะไร ปัญญาบางคนก็จะเกิดขึ้นมาสอนตัวเองเลยค่ะว่า อ๋อ อันนี้คือความไม่มี ไม่มีอะไรที่เราเห็นจริงๆ ในความรู้สึกในภาพที่เห็นในนิมิตจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะสานต่อไปถึงนิมิตต่อไปเป็นแสงสีขาว สีทองเนี่ยคล้ายๆแสงธรรม เพราะว่าอากาศเนี่ยค่ะจะมีพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็คือเป็นแสงออกมา แล้วแสงเนี่ยค่ะ มิติอื่นๆน่ะ เขาจะเชื่อมต่อกลายเป็นเทวดา พระอาทิตย์เหมือนผู้ปกป้องดูแลของจักรวาลนี้ พระอาทิตย์ก็เหมือนให้แสงสว่าง ทำให้ทุกอย่างเติบโต จะคล้ายๆกับการทำงานของธรรมชาติที่ดูแลเยียวยาเราเนี่ยแหละค่ะ ให้เซลล์ชีวิตเติบโตได้ แล้วเซลล์ชีวิตเนี้ยมีความรู้สึกเชื่อมต่อกันกับแสง ทำให้เซลล์ชีวิตมีความรู้สึกเชื่อมต่อกันกับมิติอื่นๆด้วยที่ดูแลเยียวยาเรา ก็คล้ายๆมิติเทพ แต่ว่าพอเรานั่งมองไปนานๆนะคะ มิติเทพ เอ่อ ใช้ด้วยจิตมองตอนแรกจะเป็นรูปธรรม จะเห็นเป็นเทพ เป็นผู้เข้ามาดูแล แต่ถ้าเกิดนิ่งๆรับรู้อะค่ะ แล้วเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะปล่อยวางรูปธรรมนั้น ด้วยความนิ่งสงบอะค่ะ จิตจะรวมสู่ตรงกลาง แล้วก็ตั้งเป็นฐานขึ้นมา ทำให้เชื่อมต่อพลังจักรวาลที่อยู่สูงๆขึ้นไปขึ้นไปได้ เพราะว่าความนิ่งเนี่ยมันทำให้เราปลดล็อก ระดับพลังงานที่อยู่ในโลกเนี่ยมันจะมีหลายชั้นหลายความถี่ พอเรานิ่งไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะปลดล็อกจากความถี่เนี้ย เราจะค่อยๆนิ่ง แล้วรับรู้ในความนิ่งนั้นจะมีระหว่างความถี่เนี่ยจะมีความนิ่งที่ทำให้เราอะตกหลุม บางคนก็จะไปคงสภาวะความนิ่งนั้น นึกว่าอันเนี้ยคือใช่แล้ว แต่จริงๆแล้วถ้านิ่งต่อไปเรื่อยๆ เราก็จะเรียนรู้ต่อไป เรียนรู้ต่อไป การเรียนรู้จะกลายเป็นไม่สิ้นสุดค่ะ เพราะว่าธรรมชาติมันมีการก่อเกิดแล้วก็ดับตลอดเวลา เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้นิ่งอยู่เฉยๆปั๊บ แล้วปล่อยวางได้แล้วไปอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ไปตกสภาวะนิ่งอยู่อีก เห็นความว่างเบามากขึ้น หลายๆคนก็จะมองว่าเออเกาะอยู่กับนิพพานแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเรานิ่งๆรับรู้ไปได้อีกอะค่ะ ก็ไม่ยึดต่อสภาวะอะไรเลยอะค่ะ มันก็จะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ได้ความรู้ไปรอบๆ แล้วก็จะครอบคลุมทั้งหมดได้ กลายเป็นว่าเราจะรับรู้ว่ามันจะมีนิพพานหลายระดับ คือความสงบ ความสงบที่อยู่กับธรรมชาติได้ แต่ความสงบนี้มันสามารถทะลุไปเรียนรู้ชั้นบรรยากาศอื่นๆ แล้วก็เรียนรู้สภาวะหลายๆอย่างของธรรมชาติได้ ในจิตที่ละเอียดจริงๆ แล้วก็เชื่อมต่อจะเป็นตาที่สาม คือถ้าตาที่สามเนี่ยจะเชื่อมต่อในระดับอนุภาคพลังงานนี้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ปล่อยวางแล้วอะค่ะ จะเข้ามาสู่จิต จิตเนี้ยจะมีอนุภาพมากกว่า เพราะว่าเชื่อมต่อหลายทิศทาง แล้วก็ละเอียดมากขึ้น ละเอียดทะลุไปนอกโลกนอกจักรวาลได้ เพราะว่าตาที่สามอะมันเหมือนกับฌานที่หยั่งรู้ในครอบคลุมในแรงพลังที่ธรรมชาติเชื่อมโยงกันนะคะ แต่มันมีมิติอื่นที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติเนี่ย มันเป็นคู่ขนานที่คู่กัน แต่คั่นด้วยความว่าง เพราะว่าความว่างเนี่ยมันมีทุกอย่างรวมอยู่ในนั้นนะคะ แต่คู่ขนานมันยังคู่กันอยู่ เราเห็นโลกเกิดดับ หรือว่าเห็นธรรมชาติพลังงานทุกอย่างบนโลกเนี้ย ถึงแม้เราไปเห็นแล้ว ถึงแม้เราทะลุไปในตาที่สามเห็นได้อยู่ แต่เมื่อสงบอีกอะค่ะ มันก็จะเห็นคู่ขนานของมันอีก จนเห็นว่า อ่า มันมีคู่ของมันทั้งทุกคู่เลย แม้แต่ความรู้สึกที่เราเห็นมันมีทุกอย่างมาสร้างสรรค์เราเนี่ยค่ะ หรือว่าช่วยเหลือเยียวยาหรืออะไรก็ตามอะค่ะ แต่ในคู่ของมันก็คือไม่มีอะไรเลย จนเราไปเห็นว่า อ้าว มันมีความไม่มีอะไรเลยอยู่ ก็จะเรียนรู้ความเป็นคู่ของมันไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆได้รับความรู้ที่เป็นความรู้จากตัวตนอนุภาคพลังงานที่เป็นระดับผีหรือว่าวิญญาณหรือว่ามารใช่ไหมคะ พอปล่อยวางก็จะเห็นว่า อ้าว เราปล่อยลบได้ แรงกระทบลบๆที่ทำลายซึ่งกันและกันก็หายไป แรงกระทบของร่างกายที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะค่ะ บางทีก็หายไป เพราะว่าบางทีพลังงานเนี่ยค่ะ เราเรียกพลังกรรมที่หมุนวนอยู่ในอากาศเนี่ยค่ะ ก็คือสมมุติว่าเราเครียดนะคะ มันก็จะมารวมอยู่ที่ตับ พลังเนี้ยก็จะหมุนเข้ามารวมอยู่ที่ตับแบบนี้ อันนี้ก็คือมาก่อโรคกรรมได้ ปัจจุบันพอคิดมาก คิดมากไปเรื่อยๆ ก็เหมือนการรวมพลังเข้ามาสู่ฐานกาย พลังกรรมก็จะเป็นพลังตรงข้ามกับพลังเยียวยาที่แบบบริสุทธิ์มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังหนัก พลังหนักเนี่ยพอมันมารวมในเรามากๆ มันก็ก่อโรคอยู่แต่ละที่ของร่างกาย ซึ่งบางคนปลดล็อกไม่ได้เพราะว่าไปยึดมามาก แล้วก็ยิ่งถมความรู้สึกลงไปในปัจจุบันอีก เหมือนกับว่าเป็นคนที่ถูกเกิดมาให้ต้องคิด ปรากฏว่าพอไปเจออะไรก็เครียด ก็คิด คิดต่อ คิดต่อ พอเจอเรื่องทางโลก มีเงินไม่พอหรือว่าทำงานไม่ได้ก็จะคิดต่อเครียดต่ออะค่ะ มันก็ถมออกมาเป็นกรรมมากขึ้นที่หนักขึ้นนะคะ จนก่อโรคในปัจจุบันได้มากขึ้นชัดขึ้น คราวนี้พอปล่อยก็จะเรียนรู้ระดับความถี่ที่มากขึ้นมากขึ้น หลายๆคนก็เอ่อเห็นความถี่มิติต่างๆ ที่กลายเป็นจากลบเป็นบวก พอมิติต่อไปอะค่ะ มันจะเริ่มเป็นบวกมากขึ้น คล้ายๆกับอิเล็กตรอนเนี่ยแหละที่แรกๆก่อตัวมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่พอเรารวมเป็นการเรียนรู้ที่เป็นผู้ออกมาดู เพราะเรานิ่งดูเฉยๆอะค่ะ จิตก็จะค่อยๆถอยออกมากลายเป็นคนที่ดูอย่างเดียวได้ แล้วก็ดูเข้าไปในความรู้สึกของตัวเองจริงๆว่าลบแบบนี้มันก่ออะไร บวกแบบนี้มันก่ออะไร แล้วพอเราเรียนรู้แบบนี้ค่ะ จิตจะเริ่มถอยห่าง แล้วแต่ละชั้นเนี่ยค่ะ จิตจะถอยห่างไกลขึ้น ไกลขึ้น พอความรู้สึกถอยห่างไกลขึ้นน่ะ ก็จะกลายเป็นเรียนรู้ครอบรวมครอบรวมแต่ละชั้นได้มากขึ้นมากขึ้น พอเรียนรู้ครอบรวมมากขึ้นนะคะ จิตที่ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวเนี่ยก็จะเหมือนผู้ดู พอกลายเป็นผู้ดูได้ปั๊บ ก็จะไม่กระทบในตัวตน พอจิตปล่อยวางตัวตนได้ทีละชั้นทีละชั้นก็จะเกิดความละเอียดที่มากขึ้นนะคะ แล้วความละเอียดเนี่ยค่ะก็จะ เอ่อ เข้าไปปะปนกับ การเรียนรู้ธรรมชาติที่ละเอียด แล้วก็เหมือนกับการหลอมรวมเข้าใจสภาพธรรมชาติมากขึ้น ความเข้าใจเนี้ยค่ะก็จะเกิดความซาบซึ้งยอมรับในการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ แล้วก็รับรู้ความรู้สึกของพระพุทธองค์ด้วย เพราะว่าจิตเดิมอะค่ะเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ความรู้สึกพระพุทธองค์อะค่ะ คล้ายๆความรู้สึกที่มีกระแสว่างอยู่ในธรรมชาติ เวลาเราเชื่อมโยงเข้าไปในกระแสว่างของธรรมชาติได้อะค่ะ ก็จะรับรู้ว่าพระพุทธองค์ท่านมาสอน ก็จะรับรู้ว่าคำสอนที่เกิดขึ้นนะคะ ผุดมาเนี้ยเป็นคำสอนจากท่าน แต่ทีนี้เมื่อเรานิ่งรับรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะรู้ว่าคำสอนทั้งหมดเนี้ยค่ะ เป็นคำสอนจากธรรมชาติ แล้วก็พระพุทธองค์ท่านมีอยู่ในธรรมชาติ เป็นความรู้สึกเดียวกันนะคะ ของความว่างบริสุทธิ์ แล้วก็ความว่างบริสุทธิ์เนี่ยค่ะ ก็ยังเชื่อมโยงทุกมิติ ถ้ารับรู้มิติที่ผ่านเหนือนอกเหนือธรรมชาติบริสุทธิ์นี้ไปอีก ก็จะรับรู้สภาวะตรงข้ามที่มีความบริสุทธิ์ที่ไม่มีอะไรเลย แม้แต่ธรรมชาติอะค่ะ คราวนี้ก็จะกลายเป็นว่าเราได้เรียนรู้พระพุทธองค์ แล้วก็ซาบซึ้งอยู่ในหัวใจเราเนี่ยค่ะ จิตหัวใจเราเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับท่าน เหมือนกับผู้ปฏิบัติที่เรียนรู้แล้วก็ ทดลองทดสอบแล้วก็เข้าถึงธรรมชาติ แล้วเป็นความรู้เดียวกัน แล้วก็รับรู้ความเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยไม่ได้ยึดว่าตัวเองเป็นอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่มันจะเหมือนกับความรู้สึกของ การยอมรับที่ธรรมชาติสร้างเรา เราต้องดูแลตัวเอง ธรรมชาติดูแลเรามาอย่างดี แล้วก็ซาบซึ้งทั้งในคุณค่าของตัวเอง คุณค่าของธรรมชาติ คุณค่าของสรรพสิ่ง เพราะเห็นมาหมดแล้วว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกัน โดยไม่ต้องให้ใครบอกว่าต้องทำอะไรเพื่อใคร หรือใครทำอะไรเพื่อเราอะค่ะ แต่มันเรียนรู้มารอบของจักรวาลอย่างเงี้ยค่ะ ความเชื่อมโยงของธรรมชาติบอกไว้หมดแล้ว ในการที่เรียนรู้พลังงานทั้งหมดที่เขาเชื่อมโยงกัน ความรู้สึกนี้เราจะพัฒนาออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนรับรู้ว่าพระพุทธองค์รู้สึกกับเรายังไง และเรารู้สึกต่อท่านยังไง ในรูปแบบ ความรักที่เหนือกว่าความเมตตาค่ะ คือความเป็นหนึ่งเดียวกัน ขอบคุณค่ะ